สวัสดีค่ะ ฉันนางเจียมประดาค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่จำปีศรีลาคำบ้านถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แม่ แม่เป็นโรคอะไรคะที่มาแม่ได้มากินมาทานสมุนไพรตัวนี้นะแม่เป็นโรคอะไรคะ
โอ้ยเป็นหลายโรคหมอว่าสิบกว่าโรคพุ่น
เป็นโรคอะไรอย่างมาง
จักสิกินอีหยังก่อนสำคัญมันเป็นหลังค่อม เจ็บปวดหลังปวดเอวหลังค่อมเลยค่ะ หน้าจดดินก็ว่าได้ เขาก็ว่ายายเจ้าเก็บเงินบ่ เออ เก็บเงินว่าซั่น
แล้วแม่กินตัวไหนจ๊ะ
ก็กินตัวนี้ล่ะค่ะ พอลีน่าเคดีนี่ล่ะค่ะ
กินแล้วเป็นยังไง กินแล้วเกิดอาการเป็นยังไงบ้างแม่
โอ้ คนที่แนะนำมาก็คือแม่พาวล่ะค่ะ สวัสดีค่ะแม่พาว
สวัสดีค่ะ
แม่พาวมาแนะนำอยู่ปีหนึ่ง ฮ้วย มาคือแนะนำดีแท้ สิกินเงินก็คือบ่มีแท้ว่าซั่น ลองเบิ่งจักขวดเนาะแม่พาวเนาะ ลองเบิ่ง คือบ่เชื่อค่ะบ่เชื่อ คนคนนี้สิบ่เชื่อผู้ใดเลย แม่พาวก็ว่ายายกินลองเบิ่ง
เขาแนะนำไอ้คนที่มาแนะนำนี่เขาแนะนำให้แม่กินแบบไหน
เขาว่ากินช้อนกาแฟหนึ่งกับน้ำอุ่นครึ่งแก้วเด้อยาย อื้อ ช้อนกาแฟหนึ่งกับน้ำอุ่นครึ่งแก้ว มันเข้าแข้วเบิดทนตั่ว ก็เลย พอแม่พาวกลับไปแล้วก็เลยมากินสามฝาค่ะ
แล้วแม่กินแล้วเป็นยังไง
กินแล้วมันก็สามฝาก็อยู่สามมื้อ คือบ่เสียน่ะนะ คำว่าบ่เสียนี่สามมื้อติดกระเบื้องแอดแลดน่ะ
จ้าจ้า แอดแรดนี่มันหมายความว่าไงจ้าแอดแรดนี่
หมายความว่าไปบ่ได้ลอยบกแอดแลดคือขี้เกียจตกใส่ปูน
เอาจังสั่นเลยบ่
ขี้เกียจตกใส่ปูนแอดแลด
จากจากที่ว่าทานสมุนไพรตัวนี้ลดลงมาแล้วกินอาการเราเป็นยังไงที่นี่
ที่นี่กะ แม่พาวโทรมาว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะยาย เจ้ากินเป็นจั่งใด โอ้ย แม่พาว อาหารเสริมนี่กินแล้วตายรึกินแล้วเป็น ข้อยคือติดกระเบื้องแอดแลดเจ้ากินหลายปานใด ข้อยกินสามฝาพู้นแหล้ว โอ้ย ถ้าบ่ฟังความคน ก็เลยว่าตั้งพอลีน่าไว้จั่งซี้ล่ะ โอ้ ขอบคุณเด้อค่ะพอลีน่าเจ้าขา ผู้ขายยอมแล้วล่ะค่ะ บัดนี้สิกินช้อนกาแฟเดียว ขวดหนึ่งมันก็กินได้สามสี่เดือนพู้นล่ะเนาะมันก็ดี
จ้าแต่ทุกวันนี้แม่กินมานานหรือยังอะจ้ะ
ฮ้วย บ่แม่นห้าหกปีแล้วบ่
กินเมื่อจะกี่ชุดละแม่
โอ้ย นับบ่ได้ค่ะ น้องกินแหน่แม่กินนำ
แม่กินตัวเดียวเท่านี้บ่
กิน โอ้ กับแม่พาวกับมันแนะนำว่าสวมโกค่ะ สวมโก สวมโกก็โอ้ย สิกินจั่งใดก็ไปสวมโกขวดก็ใหญ่ สิมีเงินกินบ่ พอดีก็พอไปเลี้ยงงัว เขาว่าตาขายบ่งัวตัวนี้หกหมื่น ยายบ่อยู่จักสิขายบ่ขาย ยามมื้อแลงก็งัวเตะขาหักคอหลอ คิดพ้อสวมโก โอ้ ยายพาวว่าสวมโกนี่รักษากระดูกได้ สั่งยายพาวมาขวดหนึ่ง เท้า ขายงัวซื้อกินเลย ตายแล้วบ่ได้กินดอกเฮา
อันพ่อค้าหักนั่นพ่อกินค่ะอย่างเดียวเท่านี้บ่
ค่ะกินอย่างเดียว
กินกินกินอันเดียวนี่
กินกินสวมโกค่ะกินสวมโก
กินสมุนไพรตัวเดียวนี่บ่เออ ตัวนี้บ่ได้กินน้ำบ่
บ่ได้กินแล้ว
อ๋อ
มันบ่มีหลายเนาะบัดนี้ก็ให้กิน
โดนไปได้หาโดนไปได้ถึงได้หายน่ะ
ก็พ่อใหญ่กินยี่สิบกว่ามื้อ เราก็ลุกขึ้นมาย่างได้เรากินเทื่อละครึ่งแก้วพุ่นเด้เราบ่ได้กินน้อยเด้อคือคนขาหักจนมาหมุนได้
อ๋อเออจ้า จ้า
ก็น่าขอบคุณนะคะเนาะน่าขอบคุณเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นเจ็บหลังปวดแอว เจ็บกระดอกกระแดก เจ็บหน้าเจ็บหลังเงือกบ่ขึ้น ก็ให้กินพอลีนาเคดีกับสวมโกเด้อค่ะ กินแล้วร่างกายแข็งแรง กระดูกกระเดี่ยวก็ดี เต้นเสียเพลงได้สบายมากกองเหย้ากับบ่ย่านี่
เย ย
เยี่ยม
ม